สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารนะคะ แอมม่าเห็นบรรยากาศฝนตกบ่เซานะคะ ติดต่อกันมาสองมื้อแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ตกหนักค่ะ เบิ่งน้ำท่วมสวนนะคะ แอมม่าก็เป็นห่วงในเรื่องของฟักทองนะคะ หรือบักอึบ้านเฮานะจ้า แอมม่าได้ปลูกไว้นะคะ แล้วก็ได้ผลออกหน่วยหลายหน่วยมากแล้วจ้ะทุกคน อันนี้ก็หน่วยใหญ่สุดเด้อค่ะ นี่แอมมาว่าจะเก็บหน่วยใหญ่ขึ้นมาไว้นะคะ ย่านมันเน่าเนาะ เพราะว่ามันน้ำแช่นะคะ มันมีน้ำท่วมนะคะ กะย่านมันเน่า เพราะว่าแช่น้ำโดนนะคะ นี่แอมมาก็เอาเขียงมาล่องไว้หาไม้มาล่องค่ะ อีกหน่วยหนึ่งก็อยู่ฝั่งนั้นนะคะ อีกหน่วยหนึ่งก็อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ ทุกคน นอนแช่น้ำปูดๆอยู่ค่ะ ทุกคนเอ้ย ย่านเจ้าของบ่ได้กิน หน่วยหนึ่งก็กำลังจะใหญ่ทันหมู่เด้อค่ะ หลายอยู่ค่ะ เห็นเป็นเขี้ยอยู่นี่ เขี้ยสองต้นสามต้นหนึ่งเด้อค่ะ ทุกคน แต่ว่ามันหักออกลูกหลายในแห้งนะคะ ถ้าแอมม่าบ่เด็ดแห้งสิหลายคักก็นี่อีกนะคะ ทุกคนก็ได้ประมาณนี้นะคะ แอมม่าเลยว่าสิเอาลูกนี้ขึ้นไปไว้นะคะ ที่ลูกใหญ่สุด ใหญ่อีหลีเด้อค่ะ ทุกคนเบิ่งดู มันพอเก็บแล้วล่ะ แอมม่าว่า โอ้ย หนักอยู่เด้อค่ะ ประมาณสี่โลได้นะคะ ลูกนี่ เดี๋ยวแอมม่าก็สิตัด ตัด ตัดไปจังใดดี ดีกว่าจะปล่อยมันเน่า ดีกว่าจะบ่ได้กินนะคะ แอมม่าก็ย้านมันเน่า แต่คิดว่ามันแก่แล้วล่ะ เปลือกเหลืองแล้วนะคะ เปลือกเริ่มเหลืองแล้ว เอ้ย ก็ใหญ่เติบอยู่เด้อน่ะเนาะ ทุกคนว่าบ่ มาก็สิเด็ดเขี้ยมันเลย เดี๋ยวแอมม่าไปเอาแนวมาตัดมันก่อนเด้อ คิดว่าแก่แล้วล่ะ ทุกคน ทุกคนเห็นว่าแก่คือแอมม่าบ่คะ ถ้าว่าแก่ก็กดไลค์ให้แน่ คอมเมนต์บอกมาเด้อค่ะ ก่อนที่แอมม่าสิบ่ได้กิน มันสิเน่าก่อนทุกคน เอาล่ะค่ะ เห็นบ่คะบรรยากาศ ก็บ่ได้ใหญ่เด้อค่ะ เขี้ยมันแต่ว่ามันสมบูรณ์มากค่ะ ผักอีเลิศก็มี ดอกไม้ใบด่างก็มีเด้อค่ะ ตะไคร้ บกแข้งนะคะ น้ำท่วมเบิดแล้ว ไปหันก็เป็นนอคานะคะ ที่อาม่าได้ปลูกไว้นะ อืม เบิ่งเอาโลด ทุกคนเอ้ย อันนี้ก็แอมม่าก็สิเอาไว้เป็น อ่ะ โอ่งเลี้ยงปลานะคะ โอ่งขนาดใหญ่ๆสิล่ะ แอมม่าสิเอาปลาดุกมาลง ตอนนี้ได้น้ำฝนเต็มแล้วจนล้นนะคะ แต่แอมม่าบ่ทันได้พันปลาลูกปลาอยู่ค่ะ ผู้ใดเห็นเพิ่นมาขายก็บอกแอมม่านะเด้อค่ะ และตอนนี้แอมม่าสิไปจัดการบักอึ หน่วยนั่นก่อน แอมม่าไปหาอุปกรณ์ก่อน แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน นี่ค่ะคืออุปกรณ์ที่แอมม่าสิไปตัด หน่วยบักอึ หน่วยนั่นนะคะ เดี๋ยว จะจัดการเอาออกเลยแหละ แม่นทุกคนคอมเมนต์มากอะ น่าจะบ่ทันแล้วล่ะ เพราะแอมม่าอยากเอาออกแล้วนะคะ ใจร้อนมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปลงมือกันเลยนะคะเนาะ ว่าเราสิได้ กินบ่ สิออกมาดีบ่ ใส่เลยแหละ ทุกคนเอ้ย ตัดเหงามัน ตัดขวนมันออกเลยนี่ งับงับเลยนี่ อึ๊บ นั่น โอ้ยเรียบร้อย ทุกคน เอ้ย โอ้โห ใหญ่มาก โชว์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 หน้าเขา ใหญ่มากเลยทุกคน ลูกนี้ประมาณ เอ่อ สี่โลได้ค่ะทุกคน สี่โล สี่โล อายุซาสิใหญ่ปานนี้กะ อ่า สองเดือนกว่านะคะ เท่าที่อาม่าจำได้นะคะ ตั้งแต่มันใหญ่ สองเดือนกว่าเกือบเข่าสามเดือนนะคะ ที่รอคอย เบิ่งแหน่ โอ้ ตาสะอ่อนบักอือแอมม่า ทุกคนแก่แล้ว ตัดออกมาสดๆ ใหม่ๆนะคะ จากเครือ เพราะน้ำท่วมนะคะ ยานบ่ได้กิน ยานมันเสียไปหลายก็นี่นะคะ ต้องเอาออกมาก่อนนะคะ โอเคค่ะ น่าประทับใจอยู่ ป้าดโถลูกบักไง มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเบิ่ง ผลงานทั้งนี้ แต่ว่าแอมม่าบ่ทันได้พานะคะ บ่ทันพา เพราะว่ายังบ่ทันได้คิดเมนูออกอยู่ ว่าสิเฮ็ดเมนูจั่งใดกินดีนะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย อีกมุมของฉัน ในวันฝนตก ตก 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 เพิ่งจะปลูกค่ะ ยังไม่ทันแตกเลย เพิ่งจะติดยอดเอง เห็นไหมตุมุติมิแล้ว ยอดตุมุติมิติดแล้วนะคะ ก็นี่มานี่ มานี่ เพิ่งจะปลูกค่ะ ยังไม่แพร่เท่าไหร่ นี่ก็มานี่ สวย สวยนะคะ